วันนี้เนี่ยพี่โก้มาหาก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยๆทานครับ ขึ้นชื่อลือชาเลยว่าอร่อยรีวิวใน Google เนี่ยสูงมากๆเลยนะแบบคนรีวิวก็เยอะ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel นะครับ ก็เข้ามาในคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ขอก่อนเลยก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่องพี่โก้หน่อยนะครับ วันนี้เนี่ยพี่โก้มาหาก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยๆทานครับ ร้านเนี้เห็นมาพักใหญ่ๆนานๆแล้วล่ะ อยู่แถวๆในเส้นศรีนครินทร์ต้นศรีนครินทร์เข้าเมืองปากน้ำนะครับดีดีคาเฟ่อยู่ปากทางนะ ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อแม่ประคำนะครับผมก็เปิด 24 ชั่วโมง ก็หยุดไปช่วงหนึ่งเพราะว่าโควิดเนาะก็ไม่ได้เปิด 24 ชั่วโมงแล้วแล้วนี่วันนี้เขาเปิด 24 ชั่วโมงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนวันที่ 1 วันนี้ก็กลางๆเดือนก็ มีโอกาสได้มาแล้วก็มาทานนะครับ บอกก่อนเลยว่าไม่เคยมานะ แต่ว่าขึ้นชื่อลือชาเลยว่าอร่อยมาก รีวิวใน Google เนี่ยสูงมากๆเลยนะ แบบคนรีวิวก็เยอะดาวก็สูงด้วย วันนี้มีโอกาสแล้วเรามาชิมกันเลยดีกว่าครับ ไปเลยดีกว่าครับ เรียกว่ามื้อแรกการกินข้าวนอกบ้าน <laughs> ที่ไม่ใช่ร้านบุฟเฟ่ต์นะครับ เราห่างหายกันมานานละวันนี้ร้านนี้น่ากินมากก็ต้องจัดเลยนะ เพราะว่าถ้าซื้อกลับบ้านเนี่ยอย่างทุกคนรู้นะก๋วยเตี๋ยวนะ มันก็จะอร่อยลดลง ชิมน้ำกันดีกว่า อร่อย หอม เค็มหอมหวานพอดีอร่อยครับอันนี้ เฮ้ยอร่อยอร่อย อร่อยจริงๆดีดีตามรีวิวนี่ เส้นเล็กนุ่มมาก นุ่มเหนียวนะ แล้วก็ น้ำซุปอร่อยจริงๆ ก็เดี๋ยวขอพี่โก้ทำน้ำจิ้มก่อนนะครับ จะไม่ปรุงลงไปในนี้นะ เราจะทำน้ำจิ้มนะครับ ก็จะมีพริกป่น แล้วก็น้ำส้มครับ น้ำตาลนิดหน่อย น้ำปลานิดนึง พอแล้ว เรียบร้อยค่ะน้ำจิ้มเรา จิ้มดูเลย ดีมากเนื้อนุ่ม แต่เขามีความ ยัง นุ่มพอดีอ่ะ คือไม่ได้เปื่อยมากจนแบบยุ่ยกันนะครับนั้นยังได้สัมผัส texture ของเนื้อนะครับ อร่อย จิ้มน้ำจิ้มแล้วยิ่งดีนะ เนี่ย ชิปเอ็นแก้วนะครับ นุ่มมาก นุ่มหอม แล้วก็หอมน้ำซุป นุ่ม นุ่มอ่ะไม่ต้านฟันเลยอ่ะ แล้วแบบ อร่อย ลูกชิ้นบ้างลูกชิ้นบ้างลูกชิ้นเนื้อนะครับจะมีลูกชิ้นเป็น2แบบนะก็คือลูกชิ้นเนื้อปกติแล้วก็ลูกชิ้นเอ็นนะครับ เรามักจะเก็บของดีไว้ท้ายสุดเพราะฉะนั้นเราเก็บลูกชิ้นเอ็นไว้ก่อนมากินลูกชิ้นปกติก่อน หอมมาก หอมมีความนุ่มหวาน
ร้านนี้เขาเปิด24 ชั่วโมงแล้วนะ
อ๋อย้ำก่อนนะร้านแม่ประคำเนี่ยเปิด 24 ชั่วโมงแล้วนะครับอยู่ในซอยข้างดีดีคาเฟ่ก็เดี๋ยวพี่โก้ปักหมุดเอาไว้ให้นะครับมานี่ดูเนื้อสดสินี่ จิ้มนิดนึงครับ นุ่ม นุ่มมากหอมมาก นี่กินเลยอย่าเป็นการเสียอย่าไปเสียเวลา หาตากล้องจัดการเลยครับ หวานแบบหวานน้ำซุป
หวานซุปใช่
หวานซุปหวานเนื้อ พวกเครื่องในต่างๆนะครับไม่มีกลิ่นเลย คือทำดีสะอาดสะอ้านแล้วก็รสชาติดีมีผ้าคีริ้วจิ้มนิดนึง สิ่งที่ดีงามคือเอ็นแก้ว เอ็นแก้วดีงามมากเนื้อตุ๋นดีงามลูกชิ้นดีเนื้อสดดีดีหมดเลยล่ะ ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งนะครับ80 บาทเริ่มต้นมี80มี90นะ ราคาจะสูงนิดนึงเพราะว่าเขาบอกไว้ว่าช่วงนี้ของราคาขึ้นทุกคนก็รู้แหละว่าของราคาขึ้น เขาก็ไม่ได้ลด ขนาดหรือว่าจำนวนของลงนะก็เลยขอปรับราคาขึ้นนิดหน่อย ไม่ใช่ของเรา อาจจะมีหลายๆคนชอบแบบตามหาร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยๆอะไรเงี้ย ร้านนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะที่อยากให้มาลองชิมมาลองทานกันนะครับ แล้วก็ดูมาถึงตรงนี้แล้วก่อนที่พี่โก้จะกินหมดชามนะครับก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง BEAR BOX Channel อีกสักครั้งนะครับใครยังไม่กดก็กดช่วยให้กำลังใจกันหน่อยนะส่วนที่ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณครับ ติดตามกันไปนานๆนะ อ๋อ ร้านอยู่ในซอยนะครับอาจจะหาที่จอดรถยากนิดนึงวนๆดูหน่อยเพราะว่าก็จะเป็นชุมชนล่ะ มีหมู่บ้านเราก็อย่าไปจอดขวางหน้าบ้านใครนะครับ ลองหาดีๆก็จะมีที่จอดอยู่ นะ ถ้าสังเกตนะครับระหว่างถ่ายทำ <laughs> ระหว่างที่พี่โก้ถ่ายไปก็ลูกค้าเข้าเรื่อยๆเลยนะ เข้าแบบไม่หยุดอ่ะ หมุนเวียนกันมาเรื่อยๆไม่ได้แออัดแล้วก็ร้านลมค่อนข้างโกรกนั่งทานได้อย่างสบายใจนะครับ แล้วก็ ชิ้นสุดท้าย อร่อยมาก อร่อย ลูกชิ้นเอ็นดีอ่ะ
ลูกชิ้นดี
ลูกชิ้นดีลูกชิ้นเอ็นดีมากเลยอ่ะอิ่มมาก ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากินกันได้นะครับก็รวมน้ำแล้วก็100 บาทต่อคนนะ คุ้มอยู่เพราะว่าน้ำแก้วละ20นะ น้ำก็มีเก๊กฮวยชาดำเย็นอะไรเงี้ยครับน้ำแข็งเปล่าก็มีแล้วแต่เลือกแล้วจะทานนะ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe BEAR BOX Channel ให้พี่โก้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาแล้วสำหรับวันนี้ก็กลับบ้านได้แล้วอิ่มท้องไป
There's a good chance you should take it. But counting down the days all year long. And you don't have to go, but I think you should go, so come on.